เอ้ยทำไมมันมีแต่ที่บูชายันวะ
มันเป็นการวาด อักขระไว้พี่
อืมมันเป็นการวาดอักขระ
เดี๋ยวนะ Mister frank มันเป็นการ
เฮ้ยทางมันถูกปิดด้วยเล็ก
มันเป็นการสะกดวิญญาณไว้เพื่อน
อืมทางเดินเข้าถูกปิดเหมือนเหมือนคล้ายๆเป็นการสะกดวิญญาณอะ
ไม่ให้ออกจากแต่ละกุฏิ
อะไรเนี่ยแล้วมันคือผ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยผ้าถุง
ไม่ต้องอะไร
ผ้าถุงเฮ้ยผ้าถุงหญิงเพชร
ไม่ต้องอะไร ใช่ไหม
นี่เขาหญิงเพชรจำได้
จริงไหม
ใช่ใช่แล้วมันต้องไปทางไหนวะเล็ก
นี่เลยเดี๋ยวอ้อมป่านี้ขึ้นไปเลย
ออมเนี้ย
พี่พี่ครับ
ใช่มันเป็นของหญิงเพชร จำได้เล็ก
ว้าว
หญิงเพชรครับ ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าหญิงเพชร
เพราะว่าถ้าไหลมาตามน้ำมันต้องเปียกใช่ไหม
ใช่ถ้าไหลมาตามน้ำอะคือผ้าถุงมันต้องเปียก
แต่ตอนนี้
หรือ หรือว่า
ถุงมันอยู่บนบก
อันเนี้ยมันอยู่บนบก
Mister frank
อะไรเฮ้ย มึงใครวะ
เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ประตูเหรอวะ
มึงใครวะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งก็คือเป็นวัดร้างนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยเดินทางไปหาท่านฤาษีนะท่านฤาษีบอกว่าหญิงเพชรอ่ะน่าจะมาอยู่แถวๆนี้นะครับเหมือนว่าหญิงเพชรเนี่ยถูกจับตัวไปนะครับผมก็เลยต้องมาวัดร้างสถานที่แห่งนี้แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยต้องเดินทางมาหาเพื่อนผมนะเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเคยมาถ่ายงานอยู่แถวๆนี้ส่วนมากไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยมาถ่ายกันเท่าไหร่นะเพราะมันมีอะไรอาถรรพ์เยอะแยะมากมายเลยนะแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์นั้นได้ยังไงหญิงเพชรถึงมาตกอยู่แถวๆนี้ที่น่าลำบากแถวนี้เดี๋ยววันนี้เป็นวัดใหญ่มากเลยนะครับ ผมจะต้องเดินตามหาหญิงเพชรเนี่ย วัดร้างแห่งเนี้ย ทั่วๆเลยนะแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับเพื่อนนะครับก็คือเป็นเพื่อนแฝดนะทุกคน
ครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ของ Mister frank ทุกทุกท่านเลย ก็วันนี้ Mister frank เข้ามาหาผมเนี่ย เพราะว่ามาตามหาหญิงเพชร
ใช่เพราะท่านฤาษีบอกอยู่ในวัดร้างวัดร้างก็ในบ้านเราก็มีที่นี่ที่เดียว
อ่า ก็คือตัวผมอะไม่รู้ว่า หญิงเพชรนั่นอะจะอยู่นี่จริงหรือเปล่าแต่ว่าท่านฤาษีได้บอกกับ
ใช่
Mister frank มา Mister frank ก็เลยเข้ามาหาผมโอเคเราก็เลยคุยกันว่าจะเข้ามาหาตามหาดูก่อนเจอไม่เจออีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
ผมก็เลยเตรียมตัวกันมาแล้วก็อาวุธครบมือนะเพื่อจะมา
ใช่ใช่
ที่นี่เพราะว่าที่เนี้ยมันมีสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่อันตราย สิ่งที่เราคิดว่ามันเหนือธรรมชาติอะมันเยอะที่เนี้ย
ใช่ใช่
ทั้งคนทั้งผีไม่มีใครอะไรไว้ใจได้ก็เลยต้องเตรียมพร้อมให้ดีแล้วก็วันเนี้ย
ใช่
หญิงเพชรที่บอกอะ ถ้าเรา เราจะตามหาอ่าตามกุฏิ
ให้ทั่วเลยอ่ะ
ตามบ้านร้างต่างๆก่อนทุกคนนะ ถ้าเราได้เจอเราต้องรีบพากลับใช่ป่ะ
ใช่ถ้าเจอผมจะรีบพากลับเลยนะ
แล้วมันแปลกที่ว่าเขามาอยู่ที่เนี้ยแปลกมาก
เออมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ใช่ทั้งสี่เขา
อันนี้มันคือวัดร้าง
เขามองเห็นอะ
อืมท่านฤาษีท่านนั่งน่าจะนั่งอธิษฐานจิตแล้วก็ท่านน่าจะเจอว่าหญิงเพชรน่าจะตก เขาเรียกว่าอันตรายอยู่ที่นี่ไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ แปลกใจตรงนี้แหละทุกคนแต่ตอนนี้เรายังไม่เจอตัวนะฮะ
ก็ต้องตามหามันกว้างไงที่นี่มันกว้างแล้วมันพื้นที่มัน
เรานั่งเปิดคลิป ใช่แล้วก็มันกว้าง
มันมีกุฏิให้ให้เดินหลายหลังมากพี่
ใช่ครับทุกคน
กุฏิกุฏิร้างเราต้องดูดีๆนะ เรา
ใช่
ทุกคนครับมันน่าคิดนะที่ว่าหญิงเพชรของที่อยู่ อ่าป่าฝั่งบ้านวสันต์
ใช่
บ้านแฝงแต่อยู่ๆมา
ที่นี่ได้ไง
ฤาษี ท่านมองเห็นที่นี่ ซึ่งมันแปลกมาก
ใช่ผมก็เลยต้องมา
ๆมีมีคนลักพาตัวหรือว่าเขาล่องหนได้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเออลักพาตัวหรือว่ายังไงนะผมไม่แน่ใจนะโอเคอย่างงี้เราว่าเดินตามหากันดีกว่าไหมเพราะว่าเดี๋ยวก่อนมันจะมืดนะทุกคนเพราะสถานที่มันกว้างด้วย
อืม นี่ก็ เรามาก็เดินทางใช้เวลาเดินทางนานมากกว่าถึง
ใช่ไง
นี่ก็บ่ายโมงแล้วนะเราเริ่มเดินทางกันต่อดีกว่าไปสั่นแฟงไป
บ่ายโมงแล้ว โอเค โอเคไปครับ
ไปอ่ะ Mister frank
ก็ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้เพื่อนเล็กเนี้ยนำทางนะเพราะว่า
ครับผม จะพา Mister frank ไปดูหลังนี้ก่อนนะหลังแรก
หลังแรกเป็นกุฏิร้างใช่ไหม
ไป เป็นเหมือนแบบเป็นครัวร้างครัวของวัด
เป็นเป็นครัวของวัด
ใช่
ไม่รู้ว่าเราจะตามหาเจอหรือเปล่าเพราะว่าสถานที่เนี่ยผมบอกเลยคือมันกว้างกว้างจนแบบ ไม่รู้อะว่าผมจะต้องเดินไปตรงไหนก่อน จริงๆเนี่ยผมจะมาคนเดียวนะแต่ทีนี้มากับเพื่อนดีกว่า รู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่ามีอะไรจะได้ช่วยกันนะฮะ
ของที่จะแฟงที่ตามหาจะเป็นทางอะไรบ้างตรงนี้จะปลอดภัยหรือเปล่า
ดูทุกคนนะ
จีวร
อันนี้มีจีวรด้วยนะ
เป็นจีวรที่โดนทิ้งทิ้งไว้
ไม่รู้ว่างานนี้ก็อันตรายก็ผมก็จะเสี่ยงนะ เพื่อตามหาหญิงเพชรให้เจอเลยนะฮะ
ไม่ค่ะคุณแม่ทำไม
เล็กถ้ามากับผมไม่ต้องกลัวนะ ผมลุยเต็มที่แน่นอน ถ้ามีอะไรผมรับหน้าไว้ก่อนเอง ยังไงผมก็จะตามหาหญิงเพชรให้เจอ อันนี้คืออะไรอะโรงครัวร้างเหรอ
มันคือครัวเก่า
คือที่สถานที่ร้างแบบเนี้ยน่ากลัวที่สุดนะไม่ใช่พวกผีนะ น่ากลัวที่สุดก็คือพวกงูนะเล็ก
สัตว์พวกสัตว์ร้าย
ระวังตัวเพราะว่าพวกสัตว์ เลื้อยคลานเนี่ยมันชอบอาศัยอยู่ในสถานที่ที่เย็นๆนะครับ
นี่โต๊ะโต๊ะทำด้วยหินอะ
อันนี้โต๊ะทำด้วยหินนะเพื่อนเล็กบอกนะ วัดร้างแห่งเนี้ยผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะแต่มันนานมากมากแล้ว
มาช่วงกลางคืนไหมเหรอ
ใช่มาช่วงกลางคืนด้วย
มันมีเรื่องแปลกๆเยอะมากเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็เรื่องที่สิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่
ผีเป็นคนคนเป็นผีมันมีหมดเลยพี่
ใช่ผีเป็นคนคนเป็นผี
เดี๋ยวพี่จะแฟง เราจะขึ้นไปดูด้านบนกันนะ
ด้านบนเหรอ
กุฏิด้านบนกันเพราะว่า
มีกุฏิอืมใช่ข้างบนก็มีกุฏิเดี๋ยวเราจะเดินให้ทั่วเลยวันเนี้ย
จะเป็นกุฏิร้างสองสามหลังดูทีละหลังนะ
ไป ได้ได้
ระวังตัวนะ
ได้ได้ อ๋อเราต้องเดินลงไปข้างล่างนี้ใช่ไหม
เดินลงนี่ ผมแปลกใจที่ว่าหญิงเพชรของ Mister Frank เนี่ย
แค่ผมเดินทางมาหาเพื่อนก็ตอนบ่ายแล้วนะทุกคน
โดนลักพาตัวหรือเปล่าหรือ
ใช่โดนลักพาตัวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่า
หรือ ท่าน
พี่ชายของท่านนะบอกว่าไปไปทำบุญที่วัด
งั้นแสดงว่าเดินทางแล้วหายตัวไปดิ
อืม ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ ดูดิมันเป็นวัดที่แบบมีความสยดสยองนะขนาดกลางวันนะฮะ นี่คน
เอาเลยนะ
วังเวงดิ ขนาดกลางวันอ่ะผมยังรู้สึกแบบ มีพลังงานบางอย่างอ่ะมันมองเราอยู่เลยเล็ก
ใช่ใช่ใช่ รู้สึกว่ามีบางบางอย่างกำลังซุ่มดูเราอยู่นะรู้สึกเหมือนกันนะ
ใช่เหมือนมีพลังงานบางอย่างอ่ะ
ขนลุกเลยอ่ะ
กำลังมองพวกเราอยู่นะ
ใช่
แต่ผมก็ เฉยๆนะเพราะว่าผมจะตามหาหญิงเพชรของผมให้เจอนะฮะ ยังไงก็ต้องตามหาให้เจอ
ไป ไป
ทางไหนอ่ะ
ขึ้นมา จำนะ พยายามอย่าห่างกัน
ใช่ใช่
ถ้าห่างกันเมื่อไหร่ไอ้พวกที่มันจ้องเล่นงานอ่ะมันสุดเลยแน่
เดี๋ยว อุ้ย มันลื่นว่ะ
ทีนี้
คือกุฏิมันเยอะเกินอ่ะเล็ก ไม่รู้ว่าจะเดินหาที่ไหนก่อน
เดี๋ยวเริ่มหลังล่างก่อนเลย
อ๋อข้างล่างนู้นมีกุฏิด้วยนะ
ขึ้นมา ใช่ ไปไหมไป
ใช่ใช่ไปดิ เราก็ต้องไปแหละ วันนี้ก็รบกวนเพื่อนนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็มใจเต็มใจช่วยไม่เป็นไร
จริงๆจะมาคนเดียว ใช่
ไม่รบกวนนี่คือ การ การช่วยเหลือกันเพราะว่ามันมีด้วยกันไว้เพื่อนกันด้วย
ใช่ใช่ใช่เพื่อนกันก็ต้องช่วยกัน
มีอะไรต้องต้องช่วยเหลือกันเลย
โอ้โหแล้วก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้มาเป็น หลายปีแล้วนะเพื่อนเล็ก
ที่นี่ก็
คือได้เข้ามาบ้างปะ
ก็ไม่ได้เข้ามานานนะตั้งแต่เรื่องสมิงเริ่มเงียบไปอ่ะ
ไม่ได้เข้ามาเลย
ไอ้พวกสมิงเริ่มเงียบไปใช่ป่ะที่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาแล้ว
อืม
แต่ก็เห็นได้ยินแว่วๆนะว่ายังมีพวก ตัวแปลกๆหรือว่าพวกสิ่งที่มองไม่เห็นอ่ะวนเวียนที่นี่อยู่
มาสายอะนะ
มาหมอผีอ่ะ
พวกหมอผีพวกอะไรเนี่ยมา
ใช้ที่นี่เป็นที่
อ๋อใช้ที่นี้เป็นที่แบบทำพิธี
ใช้ทำพิธี
อ๋อ
หลบซ่อนได้ด้วยด้วย
อะไรอะ
นี่จะไป ด้านล่างจะมีกุฏิหนึ่งหลังนะ
กุฏิอ่ะ ใช่ผมก็จำได้กุฏิตรงเนี้ยที่สมิงมันเคย มาอยู่อะนะ
ใช่
สมิงเคยมาอาศัยอยู่
อืม
เบาๆเบา
ไม่รู้ว่า
ๆโหสถานที่แบบ
หญิง
อย่างน่ากลัวเลย
มันมันก็อีกอย่างหนึ่งปะ
ใช่กุฏิหลังเบ้อเร่อเลยคือมันกว้างมาก
ไม่รู้ว่าหญิงเพชรหญิงเพชรของวัตสัน
วัดร้างแห่งเนี้ย
Mister frank เนี่ย เขา เข้ามาที่ตามที่ฤาษีเห็นนะเข้ามาโดยบังเอิญตั้งใจเข้ามาหรือว่าโดนแอบลักพาตัวเข้ามา
ใช่ไงไม่รู้ว่าโดน
หรือนางต้องการหาที่ธุดงค์หรือว่าที่นั่งสมาธิหรือเปล่า
อืมน่าจะ หาที่แบบนั่งสมาธิอะไรเงี้ยบำเพ็ญเพียรหรือเปล่า แล้วก็ดันหลงเข้ามาในที่นี้
ที่เงียบสงบอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่แน่ใจนะ
คนที่ชอบปฏิบัติธรรมมันชอบมาที่นี่มากนะ
คนปฏิบัติธรรมอะนะ
ใช่
เฮ้ยเข้ามาทำไมลมแรงจังวะ
แปลกไหม
อืมแปลกมากลมแรงมาก มีอะไรเปล่า มีร่องรอยไหม
แต่เพิ่งบุมบ้างเพื่อมีใครจับไว้เป็นตัวประกัน
เอ้ยมันมียันเอ้ยมันมีการบูชายันนี่ว่ะ
เดี๋ยวนะ
ข้างในอะ
ใครวาดเหรอวะ
เฮ้ย
พี่มันอักขระหรืออะไรบางอย่าง
มันมันเหมือนเป็นการ บูชายันอะไรสักอย่างหนึ่งอะเล็ก เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทุกคนนะ
ไม่กล้าเข้าไปเลยวะ
มีการวาดรูปยันเหมือนเป็น
อืมมันเหมือนมีการทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
กักขังดวงวิญญาณเหรอเพื่อน
ไม่รู้ว่ากักขังดวงวิญญาณหรือเปล่ามันเป็นพิธีแปลก
ใช่เลยดิ
ๆเฮ้ยได้ยินเสียงหมาเห่าด้วย
มาเห่าอะไรวะ
มีหมาเห่าด้วยวะ
ตรงไหนที่มีวะ พื้นก็มีนี่
เฮ้ยพื้นก็มีการทำพิธีอะไรสักอย่างอะเว้ยเล็ก
มีการ ทำพิธีเพื่อสะกดวิญญาณ
น่าจะ
ไม่ให้ออกจากห้องนี้เหรอ
ห้องนี้เปล่าวะ
เชี่ย แม่ง ไม่มี
อยู่ๆก็มีหมาจนได้หมามาจากไหนวะเนี่ย
ไม่มี มาเห่าด้านหน้าเราไม่รู้จักมาจากไหน ไม่เจอหญิงเพชรนะแต่ว่าเจอการวาดรูปยันแปลกๆแบบนี้ตามพื้น
อืมมีกันวันไม่เจอหญิงเพชรเลยอะ
ไป
แต่มีภาพยัน
งั้น ไปดูข้างบน กูว่า เริ่มจะมีแปลกๆอะ
อืมเริ่มแปลกๆละแสดงว่าหญิงเพชรน่าจะถูกจับตัวมาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ
แล้วเขาเขาเก่งเรื่องพวกอันนี้ใช่ไหม
แสดงว่าเขาน่าจะเก่งคนเนี้ยน่าจะเก่งเรื่องไสยศาสตร์มากๆเลยนะเล็ก
อืม โอ้พี่บอกว่า
อืมอาจจะเป็นพวกหมอผีเนี่ยแน่ ไอ้พวกสะกดอะไรแบบเนี้ย
แบงค์ หญิงเพชรเขามีของดีหรือเปล่า
ใช่หญิงเพชรเขามีของดีแต่ว่าบางทีอ่ะเขาโดนโดยไม่ทันตั้งตัวไง
นั่นเลย เขา คนที่มีของดีพวกเหนือธรรมชาติอะ
ใช่
หมอผีมันจับจ้องแล้วก็จะเอา
ใช่ใช่
ไปเอาของดีจากตัวออกไปเพื่อจะเอาครอบครองของตัวเอง
ใช่ใช่คนที่มีของดีเหนือธรรมชาติเนี่ยพวกหมอผีเนี่ยจ้องนะจ้องที่จะเอาของดีมาจากเขา
มึงต้องรีบหาเขาให้เจอนะ
ใช่อะต้องรีบหานี่แหละ
ไม่งั้นนะอันตรายมากอยู่ครับบอกเลย
แล้วก็มันมีพิธีอะไรมากมายเนี่ย
เสียงใครวะ
อืมเสียงคนเดินด้วย
มีคนเดินรอบๆเราพี่
ใช่มีคนเดินรอบๆเราเลย
มึงระวังมึงระวังมึงระวัง มึงระวัง
ทุกคนฮะตอนนี้เนี่ย ผมกับเล็กได้ยินชัดเจนมากเลยว่า
ระวังระวังนะ
มีคนเดินรอบๆเราเลยอ่ะ
ตรงนี้นี่นี่
ระวังตัวนะ
ตามผมมา
ทุกคนนะตอนนี้มีเสียงเดินรอบๆพวกเราเลยอ่ะ
มาดูกุฏินี้ มาดูกุฏินี้
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ก็มีกุฏิ แสดงว่าเราเข้าเขตแล้วล่ะเล็ก เข้าเขตที่ น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นมันไม่มาหลบอยู่ในวัดร้างหรอกไม่งั้นท่านฤาษีคงไม่ให้ผมมาที่นี่หรอก
ที่เนี่ย เราก็อยากจะเข้ามาทำพิธีเพราะว่ามันเป็นที่ขลังนะศักดิ์สิทธิ์
ใช่มันเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แล้วก็เป็นที่ที่เงียบ มันห่างไกลจากหมู่บ้านไง โอ้นั่นไงอีกที่หนึ่ง มันเป็นที่ร้าง
กุฏิเราจะเจอเจอจะดูในทั้งสอง
ไปลุยเลยดีกว่า ลุยลุยเลยดีกว่าผม
ระวังนะระวังด้วย
ผมเป็นคนใจร้อนด้วยเลย เพื่อหาหญิงเพชรเนี่ยผมใจร้อนมาก
ระวังครับ
ไหนๆก็มาถึงนี้แล้ว เฮ้ยไอ้หลังนี้ก็เหมือนกันนี่
เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันมี
แต่มันคนละสี
เอ้ยทำไมมันมีแต่ที่บูชายันวะ
มันเป็นการวาด อักขระไว้พี่
อืมมันเป็นการวาดอักขระ
เดี๋ยวนะพี่แฟง มันเป็นการ
เฮ้ยทางมันถูกปิดด้วยเล็ก
มันเป็นการสะกดวิญญาณไว้เพื่อน
อืมทางเดินเข้าถูกปิดเหมือนเหมือนคล้ายๆเป็นการสะกดวิญญาณอะ
ไม่ให้ออกจากแต่กุฏิ
ใช่ป่ะ
มันเลี้ยงไว้อะ
เหมือนเลี้ยงผีเอาไว้อะ
ใช่พี่ดูดิ
เฮ้ยขนลุก
สองหลังแล้วหลังที่สองก็มีแต่เป็นสีแดงสีขาวนะ
ขนลุกขนลุกขนลุก ทำไมบ้านหลังนี้ถึงเป็นสีขาว
มันต้องมีอะไรบางอย่างมันต้องมีที่มาที่ไป
ว่าแล้วทำ ไม่ ว่าแล้วทำไมเราเดินมามันมีเสียง ดูดิทาง ปกติตรงนี้มันเป็นทางเดินนะอันนี้เขา
มันเอาไม้ไผ่วางดักปิดไว้เลย
เขาปิดไว้เลยนะฮะ
ใช่
ตัดมุงตัดไม้มาปิดไว้หมดอะ
เดี๋ยวนะ
แสดงว่าบ้านหลังนี้กลางคืนเนี่ย มันต้องมีอะไรมากกว่า เหนือธรรมชาติ
เดี๋ยว เฮ้ยถ้ากูจำไม่ผิดอะ หลังนี้มีโอ่งเว้ย Mister frank
ตรงนี้มีโอ่งเหรอ
มีโอ่งตรงเนี้ย
เอาแล้วโอ่งไปไหนใครจะมาแบกโอ่งล่ะ
โอ่งหาย โอ่งหายทุกคน
เฮ้ย มึงได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
เสียงเหมือนคนร้อง
ได้ยิน เสียงผู้หญิงใช่ปะ
ใช่ไงเสียงเหมือนคนร้องเฮ้ยเชี่ยใบไม้อยู่หล่น
เหมือนร้องให้ช่วยเหลือ เฮ้ย
เสียงเหมือนผู้หญิงร้องด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ดิ
เพื่อนพี่ครับตอนนี้เราผมสองคนเนี่ยเริ่มจะมีความหวังแล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้
อืมเริ่มเริ่มมีความหวังแต่เป็นเสียงผู้หญิงร้อง
หญิงเพชรของมิสเตอร์แฟรงค์เนี่ย ไปอยู่ไหน
เป็นเสียงผู้หญิงร้อง เอางี้เดี๋ยวยังไงกูเดินเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
ลองลองลอง
ลองเดินเข้าไปดูดีกว่า
เดี๋ยวกูดูรอบๆบ้านเพราะว่าเขาสองคนอาจจะบนปิดปิดตายได้
เออ มันเป็นการบูชายันอีกแล้วนะครับ แต่มันเป็นสีขาวอุ้ยตรงพื้นก็มีเหมือนกันเด้เลยเล็ก
ใช่ไหม
ใช่ไง เนี่ย
เดี๋ยวนะ เชี่ยพี่พี่ครับ มันเป็นหนึ่งเหมือนกันสองหลังเลย
เหมือนกันเดะ
วาดอักขระเหมือนกันแล้วก็มีการวาดลงพื้นด้วย คือแม่งต้องเป็นหมอผีประเภทไหนวะที่แบบทำของขลังอะ
เฮ้ยในห้องนี้มันมีอะไรวะ มืดตึ๊ดอะ
ระวังระวัง
คือต้องกลัวที่สุดก็คือพวกงู
ใช่
ผียังไม่กลัวหรอก กลัวพวกงูนี่แหละดู มันเป็นอักขระอะไรก็ไม่รู้มัน มันพิลึกอยู่นะ มันแปลกๆอยู่นะครับ
เดี๋ยวมึงกับกูไปดูที่ร้านอื่นก่อน เรายังไม่เจอหญิงเพชรตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่เจอหญิงเพชรเลยอะ
อย่าเพิ่งตกใจกับสิ่งที่เจอ
แต่ได้ยินเสียงร้องเนี่ยเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือพี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ย
เสียงแล้ว
เสียงร้อง
หรือ มันเป็นภาพแบบว่าปิดตาไม่ได้เห็นวะ
เออเป็นภาพปิดตามให้เรามองไม่เห็นเปล่า
บังตาแล้ววะคาถาบังตาเพื่อน
ดูดิแล้วก็ทางแม่งปิดหมดเลยเล็กเราต้องมุดเอาอ่ะเพื่อน
หมดเลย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 
มุดเนอะ แล้วก็ลมแม่งก็เริ่มมาแรงจัดๆอ่ะ
เฮ้ยทุกคน ลมมาแรงเยอะพี่
ลมแม่งมาแรงจัดเลยวะ
พี่แฟง
มันจะเสี่ยงป่าวะ
ตอนนี้มึงกับกูระวังตัวให้ดีไม่รู้ว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันเป็นธรรมชาติหรือมันเป็นมีคนทำหรือเปล่า
อืมมันเกิดจากธรรมชาติลมหรือว่าเกิดจากการทำด้วยวิชา ดูดิปิดทางแม่งหมดเลยเล็กดูทางเดินดิ
ส่วนครับอยู่
เอ้ยดูลมดิ
ลมแรงมากๆเลยดู แล้ว
อะไรวะ
มันแปลกมากที่ เราเหมือนจะเจอหญิงเพชรนะแต่ว่าลมแม่งดันแรงขึ้นเรื่อยๆเลย
เหมือนจะมีร่องรอยการร้องไห้เสียงร้องไห้นะ แต่แม่ง พักหนึ่งก็หาย ทำไมยันพวกนี้มันแปลกๆวะ เล็กมันเริ่มแปลกขึ้นแปลกขึ้น ว่าไหม
แปลกมาก คือตอนนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่ น่าขนลุกอ่ะเข้าใจปะ
แล้วก็นี่อีกหลังหนึ่ง
เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือตั้งสติแล้วก็
อืม ใช่ตอนนี้ต้องตั้งสติอุ้ยดูลมมาดิ
ภาวนา อย่าให้หญิงเพชรเป็นอะไร นะ
เฮ้ย
ลมแรงมากทุกคน มึงจะไปต่อดีไหมเนี่ย
ไปดิยังไงก็ต้องไปอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนลมมันแรงมาก
ลมมันแรงเนอะ
มันเกิดจากธรรมชาติหรือมีคน
แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งวะ
ทำคาถาใส่หรือเปล่าวะเพื่อน
อืม
นะ อยู่ใกล้กันนะเพื่อน
ใกล้ดิต้องใกล้กัน
อย่าห่างกัน เฮ้ยมีใครเดินด้านหน้าวะ
ใช่เหรอ
มีใครเดิน
มีคนเดินเหรอ
เข้าไปในป่าใช่
ไปไหม
พี่พี่มีคนเดินเข้าไปในป่านี่เฮ้ย เอาเอาวะเอาวะ
เสียงเสียง
ระวังนะระวัง
ตอนนี้เริ่มมีเสียง
เริ่มขนลุกทุกคนนะเริ่มขนลุกแล้ว
ใกล้ๆขึ้นใกล้ขึ้นเหมือนมี เหมือนตอนนี้พวกเราตกเป็นเป้าหมายกันจับจ้องอยู่นะ
เหมือนกำลังล้อมพวกเราอยู่อ่ะเพื่อน
ไม่กลัวมีเรามีของดีแล้ว
ใช่ผมก็มีแต่ก็ต้องอย่าประมาท ใช่ไหม
ไม่ประมาท
อย่าประมาทเด็ดขาด
เฮ้ยมีคนเดินตรงนู้นด้วยนี่
ไปดูดิ
เฮ้ย
ไปดู
เหมือนมีร่องรอยคนเดิน เห็นชัดเลยเล็ก
ทำใช่ไหม
เมื่อกี้มีคนเดินนี่
ใช่ไหม
ข้างหน้าเนี่ยใช่ มี มีมีเห็นคนเดินเล็ก จริงๆ
ยุงเนี่ยวะ
เมื่อกี้เห็นคนเดินมาแถวนี้เลย
ใช่เหรอ
เออจะโกหกทำไมเล่า
ยิงเพชรเปล่า
ไม่รู้ว่าหญิงเพชรหรือเปล่า เห็นชัดมาก อะไรเนี่ยแล้วมันคือผ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยผ้าถุง
เรื่องอะไร
ผ้าถุงเฮ้ยผ้าถุงหญิงเพชร
เขาต้องอะไร ใช่ไหม
นี่เขาหญิงเพชรจำได้
จริงไหม
ใช่ใช่แล้วมันต้องไปทางไหนวะเล็ก
นี่เลยเดี๋ยวเอาป่านี้ขึ้นไปเลย
ออมเนี้ย
พี่พี่ครับ
ใช่มันเป็นของหญิงเพชร จำได้เล็ก
ใช่ไหม
ใช่มันเป็นของหญิงเพชร
มึงก็ไปดูดิ ทำไมไม่ได้ผ้าถุงอ่ะ ครับก็จะเป็นร่องรอยเป็นผ้าถุงของหญิงเพชรนะ
ใช่ใช่เจอเป็นผ้าถุงหญิงเพชรนะ หรือว่าหญิงเพชรมันเล่นน้ำวะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีดิ กูไม่ได้อย่างนั้นดิ
เอา แล้วทำไมหญิงเพชรไปไหนอ่ะ หญิงเพชรครับ
มึงเรียกดิมึงเรียกดิ
หญิงเพชร
มึงเดินเข้าไปหาดิตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใช่เลยเล็กนี่ผ้าถุงหญิงเพชรเอง
ใช่ไหม
ใช่
เพื่อนเพื่อนลมพัดแรงมากเพื่อน
นี่นี่เป็นผ้าถุงของหญิงเพชร
มันจะแพ้ลมพัดแรงมาก
เฮ้ยทำไมลมแรงวะ
ระวังระวังระวัง
หญิงเพชรครับ หญิงเพชร
พี่พี่ครับ Mister frank ตอนนี้
เนี่ยเป็นผ้าถุงของหญิงเพชร
ยืนยันว่าเป็นว่าใช่ว่าใช่นะ
ใช่เป็นของหญิงเพชรผมจำได้
อ่าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีร่องรอยการเล่นน้ำอะไรไม่มีพื้นเปียกอะไรเลยอะเล็ก มันมีแค่ผ้าถุงผืนเดียว ตอนเนี้ย
ตอนนี้คือเจอแค่ผ้าถุง
ใช่เจอผ้าถุงผืนเดียว
ตัวหญิงเพชรไปไหน
ใช่ตัวไปไหน
ทำไมมีแค่ผ้าถุงวะ
เนี่ย จำได้เล็กเนี่ยจำได้เลย
นี่มันแปลกวะมันแปลกแปลกนะ
แปลกสิ เฮ้ย หญิงเพชรครับ
ตอนนี้ หญิงเพชรท่านยิงหรือเปล่า
หญิงเพชรครับ ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าหญิงเพชร
เพราะว่าถ้าไหลมาตามน้ำมันต้องเปียกใช่ไหม
ใช่ถ้าไหลมาตามน้ำอะคือผ้าถุงมันต้องเปียก
แต่ตอนนี้ผ้าถุงมันอยู่บนบก
หรือ หรือว่า อันเนี้ยมันอยู่บนบก
มิสเตอร์แบงค์
อะไรเฮ้ย มึงใครวะ
อะไรวะ มันไม่ใช่ผ้าถุงเหรอวะ
มึงใครวะ
บอกยี่ไปตามหาใครบอกไปเลย
ผมมาตามหาหญิงเพชรอะ
ใครคือยิงเพชร
หญิงเพชร เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหรือเปล่า
ไม่โผล่มาเฉยเลยมาที่ไหนก็ไม่รู้พี่
ใครวะโผล่มาจากไหน
ลุงเป็นใคร
กูดูแลที่นี่
ดูแลที่นี่ ผมเพิ่งเคยเจอลุงครั้งแรกลุงดูแลได้ไงเนี่ย
มึงเป็นใคร
ผมบ้าบอแฟง
ไม่รู้ว่าคนบ้าหรือเปล่า
ทำไมผ้าถุงมันอยู่ตรงนี้
ใช่อันนี้ผ้าถุงใครอะ
กูไม่รู้
ไม่รู้ เอาแล้วไม่รู้แล้วโผล่มาเจอพวกเราได้ไงเนี่ย
มันแอบตามเรามา
มึงมาเอะอะเสียงดัง
แสดงว่าไอ้คนเนี้ยดูแต่งตัวธรรมดามันน่าจะมีของวิชาอาคมแน่เล็ก
ไม่ก็บ้าที่ของคนบ้า
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่คนบ้าคนแบบนี้มีวิชาอาคมแน่
ใช่ไหม
มันต้องรู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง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 
มันเดินลงมาทำไมวะ มันต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับ
ผม ผมผมมาตาม
ใช่
ผมว่าไม่ได้ผมไปทับเลย
ผมมาตามหาหญิงเพชร
เจ้าของผ้าถุงเนี้ยลุงเจอไหม
ลุงเจอเจ้าของผ้าถุงนี้เปล่า
อะไรทั้งนั้น
ฮะ
และไอ้ผ้าถุงใบนี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ไม่รู้ผมก็เจอพร้อมนี่แหละแล้วลุงอะเป็นใคร
น่าสงสัยวะ
กูอยู่ที่นี่
คนที่นี่ อันนี้มันคือวัดร้างลุงมาอยู่ที่นี่ได้ไง
กูมาอยู่ของกู
เริ่มแปลกๆกับเพื่อนเริ่มแปลกๆแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรวะ
แสดงว่าไอ้คนเนี้ยน่าสงสัยจัดเลยอะ เล็ก
มากมากเลย
มันน่าจะจับตัวหญิงเพชรไปหรือเปล่า ไม่แน่นะ
พวกมึงเอามาทิ้งไว้ที่นี่ใช่ไหม
ไม่ผมสองคน
ไม่ใช่ของผมผมไม่ได้เอามาทิ้งไว้
เรามาตามหาเจ้าของผ้าถุงคนนี้
ผมมาตามหาเจ้าของผ้าถุง
พวกมันเจอตอนพวกมึงส่งเสียงดังนี่แหละ
เขาบอกว่าเรามาส่งเสียงดังผมไม่ได้ส่งเสียงดังเลยนะผมเดินเงียบๆเลยนะ
มึงมาโวยวายอะไรกันแถวนี้
ผมไม่ได้โวยวายนะผมมาตามหาหญิงเพชรของผม
นี่ก็แฟง ผมว่านะ
ของพวกนี้กูไม่ยุ่ง
เขาเจอยิงเพชรแหละว่า
เขาบอกว่าของพวกนี้เขาไม่ยุ่งแสดงว่าเขาน่าจะมีวิชาอาคม
เสแสร้ง
และใครคือยิงเพชรที่มึงมาตามหา กูไม่รู้อะไรทั้งนั้น
เขารอจังหวะที่ยิงเพชรแบบว่าอาบน้ำหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็ลักตัวลักพาตัว
ใช่ผมว่าน่าจะรอจังหวะที่หญิงเพชรอาบน้ำแล้วก็ลักพาตัวแน่
แล้วทิ้งผ้าถุงไว้ ผ้าถุงเป็นสิ่งที่พวกมันโดนไม่ได้
ๆใช่
กูไม่อยาก
มันเป็น
ใช่
รู้จักสิ่งของพวก
ของต่ำถูกไหม
ใช่ผ้าถุงมันเป็นของต่ำมันโดนไม่ได้
นี้
ดูลักษณะท่าทางมันดิ แปลกๆแล้ว แสด
ลุงบอกมาเอาเจ้าของผ้าถุงไปไหน
กูบอกกูไม่รู้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับของพวกนี้
เขาบอกเขาไม่รู้เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
ลุง
ไอ้คนที่มึงตามหากูก็ไม่รู้จัก
ผมว่า ถ้าคุยดีไม่ได้
ใคร
มัน
ลุงผมคุยกับลุงดีๆนะ
อย่าให้ต้องมีการลงไม้ลงมือ
ใช่
ผมขอร้องบอกมา พวกผมต้องพาเจ้าของผืน
แม้แต่มือกูยังยังไม่อยากจับเลยของพวกนี้
ใช่ มันต้องมีอะไรแน่ถึงไม่อยากจับ
ไม่ กูอยู่ของกู
เพื่อน มึงว่ายังไงวะ
กูว่าแปลกๆไอ้ลุงคนเนี้ยอาศัยอยู่วัดล้างอาศัยอยู่วัดล้างไม่ว่า ไม่ใส่เสื้อไม่ใส่ ไม่ใส่เสื้อไม่มีรอยสักอะไรเลยนะ เราแม่งแปลกอยู่ๆโผล่มาได้ไงเราก็ไม่เคยรู้จักกัน
บอกมา บอกมาว่าลุงเอาต้องทำเขาส่งคนนี้ไปไหน
ไม่รู้ แต่มันคงวุ่นวายอะไรกับกู
สงสัยเราต้องใช้
เห็นพวกมึงส่งเสียงกูก็เลยออกมาดู
มึง มึงกับกู
เขาบอกว่าเห็นพวกเราส่งเสียง
ถาม มึงกับกูถามตอนเนี้ยไม่เรื่องหรอกเขาไม่บอกหรอก มึงต้องคอยซุ่มดูพฤติกรรมเขา
ผมจะคอยซุ่มดูพฤติกรรมเขานะ
ถ้ากูทำจริง ไม่ทิ้งมันอยู่ตรงนี้หรอก
ไอ้นี้มันก็ไม่ใช่ของผมแต่ผมมาตามหาเจ้าของ ผ้าถุงผืนนี้
เรื่องอะไรที่กูต้องมาทำทำแบบนี้ กูอยู่ที่ของกูกูถูกสิ
ลุงไอเนี้ยมันคือวัดล้างแล้วลุงมาอยู่ที่นี่ได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้กูบอกกูไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเล็ก
เฮ้ย
อะไรวะ
มันข้างว่ะ
เฮ้ยลุงแกแม่งคลั่งว่ะ
เพื่อนไม้ระวัง
เฮ้ย
คือบนหัวมึงเมื่อกี้
ออกไปจากที่ของกู
มันให้เราออกไปจากพื้นที่แสดงว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเล็ก
รีบออกไป
เมื่อกี้ไม้เกือบโดนหัวมึงเมื่อกี้มึงรู้ตัวปะเนี่ย
ไม่งั้นมันไม่ไล่เราหรอก
มึงรีบออกไป
นี่แม่งโคตรดุเลยว่ะ
ผมฝากไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาเอาคืนแน่
ออกไป
เล็กไปเล็กเล็ก
ออกไป
เฮ้ย
ออกไป
เพื่อน เพื่อน ยังไงมึงจะเอาไงต่อ
เล็กเอ้ยถ้ามันไม่บอกเงี้ยเราต้องกลับ มึงทำไงได้อะปากแข็งอะ
ผมไม่กล้าทำบุ่มบ้ามถ้าผมทำขึ้นไปเขาเป็นคนชาวบ้านทั่วไปทำไงอะ
อืมหรือว่าเป็นคนบ้าขึ้นเราทำไงอะเราพก ของมีคมมาด้วย เอาไงเล็ก
อย่ามาเข้ามายุ่งกับกู
ไปถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
กูบอกให้มึงออก
ถอยก่อนมันเริ่มเขาเริ่มงุนงิดแล้ว
ลุง เดี๋ยววันหลังลุงเจอผมแน่ ผมมาแน่นอน
เขาเริ่มงุนงิดแล้ว
ถ้า ถ้าผมเจอผ้าถุงแบบนี้ยังไง ผมก็ต้องมาหาลุงแน่
มึงกูต้องเข้ามาอีก
เจอกันแน่นอนลุงผมฝากไว้ก่อนไป
เพื่อนไป ไปทุกคนขอปิดก่อนทุกคน ระวังระวังระวังเฮ้ย
เฮ้ย